วันนี้ก็ครับก็พบกับผมอีกแล้ววันนี้ผมก็จะมาดูตัวที่มันหลุดมานะครับ ก็คือตัวประจำเดือนพฤษภาคมนี้ครับเล่นอยู่ดีๆผมก็ดูชิ้นส่วนผมตกใจหมดเลยนะครับ
ตัวกาก ก็มีตัวกากกลายเป็นตัว เมอรี่
เมอรี่เป็นไปได้ไงอ่ะ
ตัวกากเนี่ยนะ
ตัวใหม่มัสเมโลบาวคอนบาวผมเล่นอยู่แล้วผมเห็นแวบๆนะฮะผมเลยมาดูนะครับ ก็บาร์บีคิวบาวลูกเสือเมอรี่ ยังไม่มาทีนะ
ลูกเรือไม่ใช่เหรอ
มือ ลูกเสือลูกเรือทหารเรือน่าจะไม่รู้ skill จะดีเหมือน3ตัวนี้ไปยังไม่ได้เลย แล้วครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรดี คือตกใจนะครับคือผม ไปลองดูว่ามันมีชิ้นส่วนชิ้นไหนบ้างนะครับที่อัปเกรดมันได้นะครับเอาแบบหาง่ายๆก่อนนะครับ ไปที่วัสดุของฉัน ก็คลิกดู โอเคครับไม่มีนะ โอเคครับแสดงว่ามีอัญมณีแห่งความซื่อสัตย์จริงในการอัปเกรด ลูกเรือเมอรี่เป็นขั้นสูงสุดนี้มีไหมไม่มีนะครับ มีไหม อ่ะ อัญมณีแห่งปีศาจนะครับไว้อัพคอนบาว ระดับ8ดาวนะครับดูดีจังดูในความโปรดมีไหม คือที่ผมรู้ก็คือมันเรียงตามระดับ ranger ที่มาใหม่ ฉะนั้นน่าจะไม่มีนะ ไม่มีใช่ จะต้องเป็นจำพวก แบบนี้สินะ ดูหน่อยไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีใช่อะไรเป็นส่วนผสมบ้างเนี่ย ไม่มี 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 ไม่มีนะครับ มีไหม โอเคครับ 2อันเลยครับ2ตัวเลยนะ
มี
ไม่เหลือ1เองอ่ะเอา11
ลุงนั้นหนึ่งวะ
ในนี้หน่อย
อะไร
ไม่มี ไม่มี บูมาตาลังน่าจะใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ไม่อยากได้บูมาตาลังอะไรสุ่มก็ยาก มีไหม1ดาวก็ต้องติดบ้างนะ ไม่มี ตัวหนึ่งลูกเสือเมอรี่ใช้ตัวนี้เอ้ยลูกเรือครับลูกเรือ
หายน้ำหก
เฮ้ยน้ำหก คอนบาว
โอ้
อันนี้ อย่างน้อยก็ต้องมี5ชิ้นส่วนนะครับในการนับ ชิบหาย ออกไปตาได้แก้วมาเลย นะครับ
เออออกไหม
ผมว่านะ วันนี้น่าจะชิ้นส่วนในการอัปเกรดก็น่าจะไม่ยากนะครับดูจาก ในวัสดุอุปกรณ์นะคือผมก็มีกับทุกชิ้นนั่นแหละทุกชิ้นนั่นแหละครับ ก็เลยรู้ได้ โอเคครับ อย่างน้อย ก็ชิ้นส่วนก็ไม่น่าจะหายากอะไรมากนะครับ นี่เพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งโหลดเสร็จร้อนๆแล้วครับเลยเพิ่งรู้ครับว่ามี ทำอะไรดี โปรโมทกิวหน่อยนะ ทีมกิวของผมชื่อนุบโบโบะนะครับเวล7ช่วยกันมาเยอะๆด้วยนะครับ ตอนนี้ คือไม่ค่อยมีคนตีกิวอะครับ ตีคนเดียว ก็ไม่คนเดียวหรอก นะครับ นางหญิง กราบละ ผมกราบคุณก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ตอนนี้ผมก็ติดแกแบบเนี้ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ชิ้นส่วน puzzle มันได้อยู่แค่นี้ทำอะไรดีอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละครับที่มาบอกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ กับตัวใหม่นะครับ